เฮ้ย นายอ่ะ นายนั่นแหละ นายเท่านั้น นายแต่งตัวตามเราทำไม อะไร ด่าผมทำไมนี่ ผมทำอะไรผิด ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณมาว่าผมได้ไง ผมแค่ใส่แว่น แต่ผมแค่ซื้อตัวแต่งตัวเหมือนคุณ แต่ทำไมคุณต้องมาด่าผมด้วย ผมก็ไม่เข้าใจ เอ้า แล้วทำไมจะด่าไม่ได้ล่ะ ก็เราก็คนด้วยกันนะเราก็เป็นคนเหมือนกันนะทำไมเราแค่เล็กในแค่นี้นะทำไมก็นายแต่งตัวคล้ายๆเรา นายแค่ใส่แว่นแปลกกับเรานิดเดียว แต่หน้านายก็เหมือนกับโครงหน้าเราหน้าหล่อๆเหมือนกันใช่ไหมครับ เอ๊ะ มึงบ้าเปล่าวะ มึงไปถามใครหล่อเหมือนมึง มึงสิ หน้าอัปลักษณ์หน้ารังเกียจ ใครจะไปชอบมึงวะ ฝากติดตามช่องด้วยนะ แล้วช่องกูชื่อ Eviday นะ ไป search ดูชื่อช่อง Eviday ตอนนี้แมงมุมมีอยู่สิบกว่าตัว แต่ก็ไม่ได้โม้หรอก เดี๋ยวรอทำรีวิวอ่ะ นายก็ไปดูด้วยละกัน <laughs> ก็คือกูบอกเลย มึงไม่ได้ทำคลิปหรอก เดี๋ยวมึงจะโดนกูสอยกระบาล เพราะว่ากูมีปืนเห็นไหมปืน ไม่ใช่ปืนอัดลมนะ เดี๋ยวกูจะชักแม็กให้ดู เดี๋ยวมึงก็ตายไปซะ ทำไม นายต้องทำขนาดนี้ด้วย ตั้งแต่เกิดมาเป็นคน แล้วนายจะเอาแต่ตัวเองได้อะนะ ชีวิตนายไม่เจริญหรอก โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในช่อง Eviday อีกแล้วนะครับ คือวันนี้ผมมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนคือผมจะมารีวิวแมงมุมอีกแล้วนะครับ ถ้ากล้องไม่นิ่งผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีหยุ่มมือเดียวนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวแมงมุมแม่ม่ายหลังแดงนะครับ ก็คือ มันจะเป็นแมงมุมที่ติดอันดับความอันตรายของโลกโลกเนี่ยนะครับทำไมต้องโลกโลกก็ไม่เข้าใจนะครับ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าอันตรายแล้วกันนะครับ ที่เราควรจะระวังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูความอยู่แล้วก็เจ้า ตัวแมงมุมมันดีกว่านะครับไป
อาแฮมอาแฮม ตอนนี้ก็อยู่กันในร้าน Invert บ้างอีกแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นร้านขายแมลงมุมนะครับ ผู้ติดตาม หกร้อย ถึงเกือบจะเจ็ดร้อยคนแล้วนะ ก็อย่าลืมมากดไลค์หน้าเพจด้วยล่ะ ก็นี่นะครับเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยง ตอบสนองไวมากต่อข้อความ ส่งข้อความได้เลยนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถเลื่อนลงมาดูข้างล่างได้เลยครับ พี่เขาจะอัพรูปไว้นะครับผม ถ้าสมมุติหมดแล้วเขาก็จะเป็นโซเอาอย่างนี้นะครับ ก็คือหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ทักแชทไปถามพี่เขาได้เลย ส่วนล่าสุดผมเพิ่งซื้อตัวนี้มานะครับ มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ไซส์สอง ซีเอ็ม ประมาณนะครับผม ก็นั่นแหละ รูปภาพตอนโตก็ประมาณนี้นะครับทุกๆคน รูปร่างสวยงามนะครับ ใครไม่ชอบก็ปล่อยเข้าไป แต่เอาเป็นว่าผมชอบแล้วกันโอเค สำหรับร้าน Invert Bug นะครับ พ่อค้าใจดีเขาจะลดราคาให้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมรับไปแล้วหนึ่งตัว ก็นั่นแหละครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมมาตามกันล่ะ คีคีคีเดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อกันเลยดีกว่าครับไป
อ่าและนี่ก็เป็นตัวของเจ้าแมงมุมแม่ม่ายแดงนะครับ หรือชื่อในภาษาอังกฤษก็ Red Back Widow นะครับผม ถ้าที่ผมหามานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆจะมีชื่อในทางวิทยาศาสตร์อีกนะครับ แต่คือผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยอ่านไม่ออกนะครับผมดูดิเขามีความขรึมแล้วก็น่ากลัวนะครับทุกคน แต่ลักษณะความเป็นอยู่น่ะคือเขาจะอยู่ง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ก็คือจะมีดินนะครับ ผมใช้ดินที่ดินเดียวกับที่ใช้ให้แมงมุม Tarantula ผมอยู่นะครับ ก็จะเป็นดินดินแห้งเลยนะครับผมแล้วก็กิ่งไม้กิ่งหนึ่งนะครับ วันเดียวเขาจะทำใยอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผมผมก็แค่คอยมีหน้าที่วางเหยื่อบนใยนะครับ ส่วนตัวเจ้าแมงมุมเนี่ยทำไมถึงไม่ต้องให้น้ำนะครับ เพราะว่าเขารับน้ำจากเหยื่อมากพอนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีถ้วยน้ำนะครับผม รูอากาศก็จะมีแค่รูเดียวนะครับ ส่วนราคาที่ผมได้มาเนี่ยคือผมได้มาราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ก็สามร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นนะครับ รวมส่งนะ แต่จริงๆคือพี่เจ้าของร้านเขาลดราคาให้ผมด้วยนะครับ ผมก็เลยได้มาราคาถูกๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากเลยนะครับ โอเค ก็นี่นะครับผม ถ้าใครที่สนใจเนี่ยควรจะมีความรู้นะครับ หรือว่ารู้ว่าควรจะทำยังไงเมื่อโดนกัดนะครับ ก็ทางที่ผมแนะนำก็คือไปหาหมออย่างเดียวนะครับรีบไปโดยไวที่สุดนะครับในไวที่สุดนะครับ เพราะว่าพิษเขาเนี่ย จะทำให้เราอ่อนแรงครับ หรือว่ารู้สึกเพลียอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นผลที่อันตราย ถ้าไม่ไปหาหมอเนี่ยอาจจะมีผลอันตรายถึงชีวิตแน่นอนนะครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบแมงมุมเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook พี่เขาไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รีวิวแมงมุมแม่ม่ายหลังแดงนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้ติดตาม เอ้ย เพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ผมก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ส่วนใครที่สอบถามเข้ามาเนี่ยว่าเออแมงมุมซื้อจากไหนอะไรเงี้ยครับคือผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับอย่าลืมล่ะใครที่ไม่มีความรู้ก็ควรจะศึกษาไว้ก่อนนะครับก่อนที่คิดจะ เลี้ยงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฝากติดตามช่อง Eviday ได้ละบ๊ายบายแค่นั้นแหละบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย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 บายไปเด้ไปเลย